สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันที่ 4 เดือน 2 ปี 65 นะครับ ผมจะมาดูกราฟของ Bitcoin นะครับ Dogecoin babydog kishu แล้วก็เหรียญชิบะอินุนะครับ ก็คลิปนี้ทำขึ้นมาเป็นแค่ แนวทางนะครับ ในการดูกราฟนะครับ แนวทางดูกราฟ นะครับ การลงทุนจะมีประมาณ 2-3 อย่างนะครับ ก็เช่นนะครับ แนวทางเทคนิคก็คือเทคนิคก็คือการคาดดูคาดเดาแนวทางนะครับผม step ที่ 2 ก็คือแนวพื้นฐานนะครับ fundamental หรือดูว่าธุรกิจนี้มันทำอะไรบ้าง อนาคต ดีหรือไม่ วันนี้ยังไม่ดีอนาคตดีหรือเปล่านะครับ ผมก็ลองศึกษาดูนะครับ ในลักษณะของธุรกิจแบบหุ้นเราสามารถนำมาปรับใช้กับตลาดคริปโตเคอเรนซีได้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแค่แนวทาง กรณีศึกษาเท่านั้นก็เพื่อนๆเอาไปปรับใช้นะครับ ผมก็ไม่ได้ชี้นำใครนะครับ โอเค ผมจะไปดูกราฟของ Bitcoin นะครับผมเช้านี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ 37,144 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC นะครับผมจุดทำเขาเคยทำจุดสูงสุดนะครับผมในประวัติศาสตร์ในประวัติการนะครับ เรียกว่าอยู่ที่ราคา 60,000 นะครับ 60,000 นะครับโซนนี้นะครับ 69,000 ดอลลาร์นะครับผมต่อ 1 BTC นะครับผมก็ถ้าเกิดคนไหนที่เคยเข้ามาในตลาดช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ ก็เราได้รู้ว่า Bitcoin เคยขึ้นกำไป test อยู่แถวๆจาก ตรงนี้ 63,000 ถึง 4,000 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC แล้วก็ทุบลงมาตอนนั้นมีข่าว ผมก็เล่าให้มืออยากเล่าให้มือใหม่ฟังด้วยนะครับ มีข่าวว่า จะขึ้นภาษีอย่างโน้นอย่างนี้จีนแบนบิตคอยน์สุดท้ายราคาก็ทุบดิ่งลงมาเหลือ ตรงนี้ 29,000 28,000 ดอลลาร์ปลายๆ 29,000 บิตคอยน์ไทยก็อยู่ประมาณ 900,000 นะครับ แล้วก็ขึ้นไปลักษณะแบบนี้ทำจุดสูงสุดใหม่ แล้วก็รอบนี้อีกแบนอีกนะครับภาษีอีก ก็ถ้าเป็นแนวนี้ก็อาจจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วสมมุตินะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็แท่งนี้เดือนนี้อาจจะเป็นแท่งสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวแบบนี้ เล็กๆนะครับ แล้วก็มีหางแล้วก็อาจจะทำเป็นลักษณะของ ขึ้นเบิร์นแบบนี้อีกก็ได้ หรืออาจจะเป็นสีเขียวเต็มแท่งเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ ลองลุ้นกันต่อไปนะครับ ลองลุ้นกันต่อไป เพราะว่านิสัยของเขานะครับ Bitcoin นะครับ ถ้าเราไปดู time frame ของ week นะครับ time frame ของ week ของ Bitcoin นะครับ เรียกว่า time frame 1 สัปดาห์นะครับ จะมีลักษณะนิสัยแบบไหน เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับ เรามาดูแบบนี้นะครับ จะเป็นข้อต่อแบบนี้ตลอดเลยนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นแท่งเทียนกลับตัวได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ได้หรือไม่ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้หรือไม่ จะขึ้นต่อไปที่ 46,000 400 ได้หรือไม่หรือ 56,000 ได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปดูเต็มๆเลยนะครับเขาลงมากี่เดือนแล้วนะครับก่อนหน้านี้ประวัติศาสตร์เขาตั้งแต่ 63,000 64,000 ดอลลาร์ลงมา1เดือน2เดือน3เดือน และตั้งแต่ 69,000 1เดือน2เดือน3เดือน นะครับ3เดือนแท่งนี้แท่งนี้นะครับหยาบไหมครับผมแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่4จะเป็นลักษณะเป็นแท่งแบบนี้ได้หรือไม่ จะเป็นแท่งแบบนี้ได้หรือไม่นะครับเดือนที่4นะครับแล้วก็ทำไส้แล้วเดือนต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ขอลุ้นกันต่อนะครับเพื่อนๆจะไป 100,000 200,000 ดอลลาร์ต่อ1 BTC ได้หรือไม่ตอนนี้หายหัวไปหมดแล้วคนที่ทำนายนะครับผมเองก็คาดการณ์ว่าจะไป 100,000 ได้เหมือนกันแต่ราคามันลงมาแต่คนที่ประเภททำนายที่ 200,000 อย่างโน้นอย่างนี้นะครับก็นักลงทุนใหญ่ๆชอบทำนายแบบนี้นะครับตอนนั้นนะก่อนนั้นนะตอนที่มันอยู่ประมาณ 50,000 นะแต่ว่าจะไป 100,000 150,000 200,000 300,000 400,000 นะครับไม่ว่าจะเป็น L วง L Bank ใครก็แล้วแต่เพราะคนส่วนมากชอบตามคนที่ มีทิศทางที่ชัดเจนมีคนติดตามเยอะพวกนี้เวลาชี้นำทิศทางราคามันก็ไปแบบนั้นเมาก็ชอบตามข่าวแบบนั้นชอบตามข่าวว่าวานซื้อแล้วนะอุ๊ยฉันต้องซื้อดีกว่าที่แท้จริงถ้าเขาซื้อจริงอ่ะ เขาอ่ะต้องซื้อพร้อมแล้วก็บอกเราด้วยแต่ไม่ใช่ว่าวานซื้อเสร็จแล้วเราไปไล่ตามวันนั้นก็จะขายให้คุณเพราะก็รู้ว่าเมาเนี่ยชอบอยู่แล้วนะครับคนมีเงินหรือคนมีอำนาจเนี่ยทำอะไรก็ถูกไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนนะครับแค่ซื้อไปก่อนแล้วแล้วแค่ปล่อยข่าวออกมาว่าน่าสนใจสุดท้ายราคาก็วิ่งแล้วเขาก็ขายกับคุณแล้วคุณก็ยิ่งถัว นะครับก็ฝากไว้คิด ลุ้นกันนะครับหวังว่าจะขึ้นไปได้นะครับ หวังว่าจะขึ้นไปได้นะครับผมนะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับไม่รู้พูดอะไรลืมไปหมดแล้วนะครับโอเคไปต่อดีกว่า ดูตามเฟรมของ S1 นะครับเมื่อตอนเช้าขึ้นไป test ที่ 37,000 นะครับ 37,000 เท่าไหร่นะ 37,900 นะครับ 37,900 เดี๋ยวเรามาดู S4 ด้วยกันนะครับ S4 Day 1 วันนี้ลุ้นนะครับเพื่อนๆนะลุ้นนะครับลุ้นว่ามันจะเป็นแท่งเทียนลักษณะของการกลับตัวลักษณะแบบนี้ นะครับแบบนี้นะครับก็ลุ้นว่าจะต้องไปชนแถวๆแนวนี้ ทั้งวันนะครับวันนี้ก็สามารถลุ้นกันต่อนะครับว่า Bitcoin สามารถขึ้นกลับไปแตะอยู่แถวๆโซนนี้ได้หรือไม่นะครับผมนะประมาณ 38,600 นะครับ ก็เป็นการคาดเดานะครับผมมันเป็น S4 นะครับ 38,600 นะครับจะเป็นลักษณะโซนนี้ เนี่ยโซนนี้เลยนะครับโซนนี้นะครับดูแท่งนี้จะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับผม S1 ก็เช่นกัน S1 นะครับลงมาโซนแนวรับนะครับลงมาโซนแนวรับ 37,000 นะครับเลขกลมๆจิตวิทยานะครับผม เนี่ยโซนแนวรับแนวต้านนะครับแบบนี้ วนกลับมาจะต้องไม่หลุดมากนะครับแล้วก็ต้องดึงขึ้นไปเล่นกรอบบนนะครับผม โอเคครับนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมดูผ่านๆนะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายนะครับผม ก็ทำการบ้านให้กับตัวเองด้วยนะครับดู pattern ดูแนวโน้มมันยังเป็นยังไงเทรนใหญ่ดูภาพใหญ่เลยเทรนใหญ่ต้องดูภาพเดือนเลยนะครับว่ายังไงต่อถ้าลงต่อก็ถือว่าสุดมากนะครับแต่ มาวนเวียนแต่แถวโซนนี้แล้วนะครับ โซนหยดน้ำตรงนี้นะครับผมเนี่ยแบบนี้นะครับก็คิดว่าเนี่ยก็ไปชนหยดน้ำนี่ลงมานะครับก็คิดว่ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวไปดู time frame เล็กหน่อย time frame เล็กนะครับก็ อยู่ในเทรนที่มันลงอยู่นะครับ ก็ต้องเบรก 40,000 ได้นะครับก็จะกลับเทรนต่อนะครับผมสำหรับ Bitcoin นะครับโอเคครับตัวต่อไปนะครับผมจะไปดูกราฟของ ตัว Dogecoin นะครับ Dogecoin ก็มีโปรเจกต์อะไรเพิ่มขึ้นแล้วนะครับเป็นข่าวที่ดีมากเลยนะครับแต่ราคาก็ไม่ไปนะครับ Dogecoin ก็ ลุ้นกันต่อนะครับเป็นตัวที่เอาที่ทรมานที่สุดนะครับผมในบรรดาเล่นนะครับสำหรับคนที่ดอยนะครับผมสำหรับคนที่ ขายทำกำไรแล้วก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับก็ Dogecoin ยังไม่ผ่านเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่ 0.137 ดอลลาร์นะครับผมแล้วก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปแตะได้แถวๆ 0.14 นะครับ 0.14 Time Frame S1 นะครับ S1 ก็ลุ้นกันต่อนะครับ ถ้าเกิดเบรกตรงนี้ได้เบรก1 จุด เบรกสู่ 1.38 โซนนี้นะครับ 1.38 ดอลลาร์นะครับก็จะไปที่ 1.45 ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนราคาลงก็แนวรับ 1.10 จุดนะครับพูดผิดนะครับ 0.13 ดอลลาร์นะครับผม 0.134 ดอลลาร์นะครับ Dogecoin นะครับผมตัวต่อไปผมจะไปดูของ Baby Doge นะครับ Baby Doge ก็ เช่นกันนะครับเพื่อนๆนะครับเช่นกันนะ Baby Doge แนวต้านอยู่ที่แถวๆ 4,000 ก็ที่กัดผมพูดไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าถ้าลงมา 3,400 3,500 ใช่ไหมครับ โอเคครับเมื่อวานลงมาจริงๆด้วยนะครับผมก็โซนนี้นะครับ 3,300 นะครับผมแล้วก็ลุ้นกันต่อหวังว่าจะขึ้นไป test ที่ 3,700 แล้วก็ 4,000 นะครับผมสำหรับตัว Baby Doge นะครับ ผมกำลังคิดอยู่ครับว่าจะสร้างรายกลุ่มนะครับผมนะแล้วก็จะอยากขอตัวไหนก็ทำให้ได้เลยนะครับผมนะเพราะว่าแบบจะสะดวกกว่านะครับลงรายกลุ่มนะครับ คิชูนะครับคิชูก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ถามว่าขึ้นได้ไหมก็เมื่อวานบวกอยู่ตัวเดียวนิดหน่อยนะครับเมื่อวานบวกนะครับที่ผมโพสต์ไป ก็ลุ้นว่าจะไป 2,000 ได้วันนี้แล้วก็จะไปลักษณะ 1,879 นะครับนี่คือการคาดเดาในรับเอาเป็นว่า 1700 ก็แล้วกันนะครับผม ตัวต่อไปนะครับจะไปดู ชิบะนะครับตอนนี้ผมมาสั่งอาหารเช้าอยู่นะครับเดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้องหยุดคลิปนะครับก็ดูกราฟผ่านๆเร็วๆเลยนะครับผมนะเพราะผมเองก็ไม่ได้จะสอนให้ใครเข้าใจให้มันลึกซึ้งนะครับเพราะว่ามันง่ายเกินไปที่จะฟัง แบบนี้ทุกๆวันนะครับผมคุณต้องดิ้นรนด้วยนะครับ โอเค S4 นะครับก็หวังว่าขึ้นกลับไป test แถวๆ 2,100 2,200 นะครับ เป็นแนวต้านนะครับ แนวรับก็อยู่โซนนี้เลยนะครับ แนวรับก็คือ 2,000 เลขกลมๆ แนวรับหมายความว่าคำว่าแนวรับหมายว่าลงมาแล้วมันไม่หลุดมันดึงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ 2,000 ต้าน รับนะครับ โอเคครับ นี่คือกราฟสำหรับชิบะนะครับชิบะก็พยายามรักษาฐาน 2,000 ไว้นะครับ เป็นทางรับเป็นทางต้าน ก็ลุ้นกันต่อไปเลยนะครับผมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้อัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ